สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังอยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ วันนี้ เหมาะสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ที่จะทำการ ทดลองผ่าหัวบอนสีกันนะคะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะมาพาเพื่อนๆมือใหม่ หัดผ่าแล้วเราจะผ่าบอนสีไปด้วยกันนะคะ แต่สำหรับ มือเก่าหรือมือที่เก่งแล้วก็ชมไปพร้อมๆกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูบอนสีก่อนนะคะว่า บอนสีขนาดไหนที่เหมาะสำหรับการผ่าหัวนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ คือบอนสีที่เราเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ว่าเราได้มาในนามเพชรเจ็ดสีแล้ว น้องกลายเป็นอย่างนี้นะคะ หลายคนก็บอกว่าไม่ใช่เพชรเจ็ดสีแต่เป็น มิ่งมงคล แต่ ไม่ว่าน้องจะเป็นอะไรก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ซีเรียสตรงนั้น เรามาทำการดูว่า เราพร้อมที่จะผ่าบอนสีต้นนี้แล้วหรือยังตรงไหนนะคะ คือลักษณะเขาได้ทิ้งใบไป นานพอสมควรแล้วนะคะ เหลือ3ใบแค่นี้ แล้วก็ไม่ได้แทงยอดแทงหน่อกันอีกเลย ก่อนหน้านี้เขาจะสวยมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือบอนต้นนี้เราก็ปลูกมานานพอสมควรแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณสักน่าจะ 6-7 เดือนแล้วค่ะ นี่แล้วก็อายุก็เหมาะแล้วสำหรับการที่เราจะทำการผ่าหัวนะคะ นี่คืออันดับแรกดูว่าเขาทิ้งใบไปหรือยัง แล้วเขาแทงหน่อแทงยอดกันอีกหรือเปล่า และอันดับที่2คืออายุประมาณเท่าไหร่แล้ว ถ้า6เดือนขึ้นไปโอเคเลยค่ะ เขาพร้อม อายุเขาพร้อมที่จะให้เราทำการ ผ่าหัวได้แล้วค่ะ ทีนี้เมื่อได้ คุณสมบัติครบ2ข้อนี้แล้ว เราก็ทำการขุดเขาขึ้นมา แงะออกมาจากกระถางนะคะ แล้วก็ทำการล้างหัวแล้วก็ตัดรากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เราก็ได้ทำการล้างหัวแล้วก็ตัดรากแล้วนะคะ เหลือนิดหน่อย คือที่เราเหลือรากไว้นิดนึงนี่ เพราะว่าเราต้องการที่จะ เอา จอมเขาไว้อยู่นะคะ เรายัง อยากดูความสวยงามของเขาต่อไปอยู่ค่ะ เราจะตัดจอมไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย ก่อนอื่นเราก็ตัดรากแล้วเหลือรากนิดหน่อยนะคะ เพื่อเอาจอมปลูกต่อไปค่ะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ ยังไม่รู้วิธีทำก็หัดทำนะคะ เริ่มต้นจากอย่าใช้บอนเทพนะคะ เดี๋ยวจะเสีย ความรู้สึกไปเปล่าค่ะ เกิดว่าเราผ่าหัว แล้วไม่ขึ้นนะคะ เราเริ่มต้นด้วยบอนบ้านๆเราก่อนดีกว่านะคะ แต่อันนี้เราก็ทำมาหลาย หลายเวอร์ชันแล้วนะคะ คืออัตราการงอกโอเคเลยค่ะ 80-90% เลยนะคะ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ หลังจากเราตัดจอมาอย่างนี้ แล้วเราก็จะทำการ ทา ปูนแดงไปที่หัวเขานะคะ ไปที่แผลที่เราผ่าออกเมื่อกี้นี่ อันนี้ถือว่าเราเหลือ ชิ้นหัวชิ้นเนื้อในหัวไว้เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเหลือเยอะนะ แต่เราเห็นเขี้ยวเขาเยอะมาก อนาคตต่อไปเขี้ยวๆเหล่านี้ก็จะแทงขึ้นมาเป็นลูกเล็กเขาค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเราจะเก็บไว้ให้เขาแทงลูกออกมาเราจะได้แงะลูกเขาในโอกาสต่อไปนะคะอันนี้เราก็เก็บหลังจากทาปูนแดงเสร็จแล้วก็ทิ้งเขาไว้สักครู่ให้เขาแห้งก่อนนะคะแล้วค่อยทำการปลูกลงในดินในกระถางไว้เลยค่ะและเขาก็จะทำการแตก ยอดแตกหน่อต่อไปนะคะนี่ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับยอด เขาเรียกว่าจอมนะคะแล้วเรามาทำการผ่าหัวไปด้วยกันเลยค่ะนี่เหลือจากที่เรา เอายอดออกไปแล้วก็จะเหลือในลักษณะนี้แล้วเพื่อนๆก็ทำการผ่าเลยนะคะถ้าเพื่อนๆเห็น แบบนี้เห็นไหมคะเขามีเขี้ยวมีอะไรเพื่อนๆก็พยายาม อย่าตัดเขี้ยวเขาขาดนะคะตรงนี้จะเกิดง่ายที่สุดคือตรงที่มีเขี้ยวๆนี่แหละค่ะ ถ้าเราผ่าดีๆอย่าให้โดนเขี้ยวเขาขาดเนี่ยเขาจะเกิดเร็วมากนะคะ ผ่าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะตัดครึ่งก่อน เราจะไม่ผ่าหลายชิ้นนะคะ เราเน้นอัตราการงอก เราไม่เน้นจำนวนเยอะ เราเน้นอัตราเปอร์เซ็นต์การงอกดีค่ะ เขี้ยวเยอะมากอันนี้มีตั้ง2เขี้ยวในหัวนี้ พอละไม่เอาเยอะ ได้4แล้ว อันนี้ก็ ตัดออกเลยที่ลักษณะนี้เป็นเหมือนเขี้ยวเขาที่กำลังจะงอกออกมาเป็นต้นนะคะเนี่ยเขี้ยวเขา ตัดออกไปต่างหากเลยแล้วก็ทำการผ่า เหมือนเดิมค่ะ เราไม่ทำชิ้นเล็กนะคะเราจะทำชิ้นใหญ่ๆ เขาจะได้ งอกดีค่ะ อัตราการงอกสูงถ้าทำชิ้นใหญ่นะคะ ไม่เน้นจำนวน เน้นอัตราการงอกค่ะ เนี่ย เราได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5เราได้ทั้งหมด10ชิ้นค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆให้เอาไปล้างน้ำสะอาด ล้างเอาเมือกเอายางเขาให้สะอาดนะคะอันนี้เราได้เตรียมน้ำใส่กระมังมาแล้วค่ะแล้วเราจะล้างเสร็จแล้วก็หลังจากล้างในน้ำสะอาดเสร็จแล้วก็จับดูนะคะว่า ไม่มีเมือกแล้วเพื่อนๆก็เอามาใส่นี่เลยนะคะ นี่คือน้ำปูนใส น้ำปูนแดงที่เราได้ทำการละลายน้ำไว้ หลังจากเอาขึ้นจากน้ำสะอาดว่าสะอาดดีแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำปูนแดงนะคะเพื่อนๆ เสร็จเอาใส่น้ำปูนแดงอย่าเอาไว้นานนะคะ ใส่ประมาณเอามาแช่ในน้ำปูนแดงประมาณสัก ครึ่งถึง1นาทีก็พอค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมา เก็บชิ้นบอนสีขึ้นมา ผึ่งลมไว้เลยค่ะเนี่ย เอาใส่กระดาษทิชชู่รองแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาชิ้นบอนสีที่เราผ่าน่ะ ขึ้นจากน้ำปูนใสมาแล้วก็เอามาใส่เรียงใส่ในนี้นะคะ ผึ่งลมไว้ ประมาณสักกะว่าหมาดๆ10-20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จัดการ เอาไปปลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไปปลูก ในกระบะทรายเลยนะคะ ที่สวนเราวไลรักษ์พรรณไม้ทำประจำคือใช้ทรายค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือทรายสะอาดทรายหยาบที่เราได้ทำการล้างน้ำจนน้ำใสเลยนะคะล้างน้ำทิ้งจนใสแล้วก็เอามาใส่กระบะแบบนี้ไว้เลย แล้วก็เอาหลังจากที่ได้บอนสีชิ้นบอนสีคิดว่าหมาดดีแล้ว ไม่ต้องถึงกับแห้งนะคะ เอาแค่หมาดๆแล้วก็เอามาเรียงไว้ใน กระบะทรายแล้วก็ปิด ให้มิดชิดแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มเลยนะคะ แล้วไม่นานไม่เกิน1เดือนค่ะ เขาจะขึ้น ปกติแล้ว2สัปดาห์ก็งอกแล้วนะคะ แต่ถ้า พร้อมที่จะปลูกก็ประมาณ1เดือนค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เราเคยทำมาสำหรับวันนี้ ง่ายๆมากๆสำหรับ มือใหม่ที่จะหัดผ่าบอนสี ก็นำไป ทำแล้วเพื่อนๆจะ มีความสุขกับการ เลี้ยงบอนสีและการทำจำนวนผ่าบอนสี แล้วมีความสุขนะคะสำหรับการ ผ่าบอนสีแล้วก็เลี้ยงให้เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันกับวไลรักษ์พรรณไม้นะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้าชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ